สวัสดีครับผมบอยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็จัดไปครับกับรถ3อันดับที่ถูกที่สุดในบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับนะวันนี้ก็จัดให้นะครับอันนี้คือการอัปเดตนะครับก็คือเดือน5นะครับผมนะเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะคนที่โทรหาผม10สายแรกที่เบอร์ 097-939-3944 ซ้ำน้ำเด้อนะครับอ่ะเรามาดูคันแรกเลยครับกับรถบ้านฝากขายคันนี้นะครับนะกับคันนี้ครับผม Mazda Fighter นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้บอกเลยว่าสะใจคุณลูกค้าแน่นอนนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนั่นเองนะครับคันนี้ก็บอกว่าเต็มสูบกันเลยทีเดียวนะครับผมนะใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าเดินทางมาตีแรกไกลนะครับก็ใช้งานได้ปกติแค่นั้นเองนะครับราคาค่าตัวนะครับจากราคา 149,000 บาทวันนี้ก็บอกเลยใช่ไหมว่าถูกที่สุดในบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับเอาจัดไปอันนี้อันดับที่3ก่อนนะคันนี้คุณลูกค้าจัดไปที่ราคา 99,000 บาทครับเป็นไงโอ้โห กระบะครับราคาไม่ถึงแสนครับคุณลูกค้าตัวนี้นะครับจด44ก็น่าจะเป็นปี01นั่นเองนะครับผมนะสภาพสวยๆเดี๋ยวให้ดูรอบคันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปดูคันต่อไปกันครับผมโอ้อย่างสวยเฮ้ย โคตรเถื่อน ตื่นหมดนึกว่าตอนแรกนึกว่ายางใหม่ปี21นะครับยางก็สภาพพร้อมใช้งานนะปี17นะครับผมนะก็ซื้อรถไปพร้อมใช้งานเลยครับไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดหน่อยครับก็ถือว่าโอเค นี่นะครับโอเคเลยแหละจริงๆรถราคา 99,000 นะครับซื้อไปบรรทุกนะดูแม็กไลเนอร์ข้างหลังครับสภาพนี้ยังเหมือนใหม่อ่ะ นะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยนะ อันนี้ใครอยากได้ไปก็จัดเลยนะครับคุณลูกค้านะรถมาจาก101ครับก็มาตีแรกกับเราไปนะครับคันแรกผ่านไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันที่2กันเลยก็จะใน3คันนี้จะมีกระบะแค่คันเดียวนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นรถเก๋งหมดเลยครับพี่ รีบด่วนเลยนะมีแค่คันเดียวนะบอกเลยครับ 99,000 บาทครับผมนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยครับว่าอีก2คันจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับเน้นแบบเรียวไปเลยนะครับอันนี้ก็ เข้ามาใหม่ ไม่ 4,000 โลนะครับ ปี21ครับเป็นไงคันนี้นะครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้นะครับนะงวด 4,000 ตลอดสัญญา นะครับผมแต่ผมได้เงื่อนไขมาใช้เงินออกรถ 20,000 จบเลยนะ 20,000 จบเลยนะผ่อน 3,000 ตลอดสัญญา72งวด ถ้าอยากได้โทรหาผมด่วนนะก็คันนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับก็อยากเอามาโชว์ไปงั้นแหละจ้ะอ่ะคันที่2ของเรานะครับเป็นรถแบรนด์หลักกันเลย2คันนี้เป็นรถแบรนด์หลักเลยแบรนด์แบบแบรนด์หลักๆเลยนะจัดไปครับกับนี่ Toyota Corolla Altis นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้ลูกค้าก็ขับมาขายเหมือนกันนะครับก็รถข้างหลังครับสภาพยังไม่ค่อยได้ล้างนะครับผมนะคันนี้ขายอยู่ที่ราคา 89,000 บาทนะครับนะคันนี้ก็จัดไปนะครับอันนี้ก็ให้ราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ Corolla Altis คันนี้นะครับผมใครอยากได้ก็รีบมาจัดนะครับเฉพาะ10สายแรกเท่านั้น นะครับผมจากราคา 149,000 บาทเหมือนกันนะครับคันนี้ก็มาจัดให้นะครับตัวนี้เป็นปี 2009 ด้วยนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมภายในก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คันสุดท้ายกันเลยนะครับแบรนด์หลัก Honda ครับผม เครื่อง1,600นะนี่เครื่อง1,600นะ สวยๆครับรถบ้านฝากขายครับ อ่ะเรามาดูคันสุดท้ายกันครับพี่ มาเลย นี่ จัดให้เลยครับผมนี่ เด็ดเด็ดเด็ดนะครับ Honda City โอ้โหเห็นแล้วก็ขนลุกแล้วครับราคาคันนี้นะ 89,000 บาทครับเป็นราคาที่ถูกที่สุดของเราเลยนะเรียงระดับมาเนาะ3 2 1นะครับนะ นะครับผมตัวนี้ก็ถูกนะครับ 89,000 บาทแต่ถ้าใครเอาจริงๆผมขายให้ 79,000 บาทนะเฉพาะคนโทร10สายแรกเท่านั้นเกียร์ออโต้คันนี้ขับมาจากกรุงเทพนะครับขับมาตี MG3 ครับเป็น Honda City นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเฮ้ยยางก็ยังโอเคอยู่นะเนี่ยนะครับผมยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็รถสภาพงานใช้ได้ทุกคันนะครับถ้าสนใจโทรหาผม10สายแรกที่เบอร์ 097-939-394 รับรองนะครับเลือกผมไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะว่าอะไรหรือเปล่าครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ